สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่วิดีโอ training นะครับการพัฒนาเกมด้วย Dark Basic Game Engine นะครับ ครับสำหรับในตัวอย่างนี้ครับเราจะมาทำการเรียนรู้คำสั่งนะครับซึ่งจะอยู่ในกลุ่มของ Core Command นะครับ ครับเมื่อเรามีการพัฒนาเกมนะครับแล้วเราทำการ เขียน source code นะครับภายในหน้าต่าง Editor ของตัวโปรแกรม Game Engine นะครับเมื่อเราติดปัญหานะครับเราสามารถที่จะเข้าไปดูในส่วน ต่างๆนะครับที่จะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการเขียนโปรแกรมของเรานะครับภายในแถบ menu bar ครับก็จะมีส่วนที่ช่วยนะครับให้เราสามารถที่จะทำการพัฒนาโปรแกรมเมื่อเรามีการลืมหรือว่า ไม่สามารถที่จะจำ syntax ไวยากรณ์ต่างๆ ได้นะครับ เราก็เข้าไปที่แถบเมนู Help นะครับ ภายใน Help ครับก็จะมีนะครับในส่วนของ Command Help นะครับ เมื่อเราเปิดหน้าต่างของ Command Help ขึ้นมานะครับ เข้าไปในส่วนของ Command นะครับ Dark Basic ก็จะมีการจัดกลุ่มของคำสั่งนะครับ ตามแต่ที่ตัว Dark Basic Game Engine ได้ทำการอัปเดตนะครับ ซึ่งในเวอร์ชันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันที่ 1.6 นะครับ ในเวอร์ชัน1.6 นะครับ ก็จะมีกลุ่มคำสั่งนะครับที่ Dark Basic ได้พัฒนาขึ้นมาให้เราเพื่อที่จะใช้ในการพัฒนาโปรแกรมเกมนะครับ ประกอบไปด้วยคำสั่งทั้งหมด 23 กลุ่มนะครับ ซึ่งครอบคลุม การทำงานของเกมในทุกๆด้านนะครับ เราสามารถที่จะศึกษาแล้วก็เรียนรู้ในส่วนของ Command Help ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะ นำเอาคำสั่งใหม่ๆ ที่อยู่ในกลุ่มคำสั่งต่างๆ ที่ Dark Basic ได้พัฒนาขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเอามาใช้งานนั่นเอง ในที่นี้ครับเราจะเข้าไปดูในส่วนของกลุ่มคำสั่งแรกก่อนนะครับ ซึ่งจะชื่อว่า Core Command นะครับ เมื่อคลิกเข้าไปใน Core Command นะครับ Dark Basic ก็จะทำการรวบรวมคำสั่งต่างๆนะครับ ที่เป็นในส่วนของ Core Command ก็คือพื้นฐานโดยทั่วไปนะครับ พื้นฐานในที่นี้นะครับ เมื่อเราทำการพัฒนาโปรแกรมไม่ว่าเราจะใช้ compiler ในภาษาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาษา C นะครับ หรือว่าภาษา C++ หรือว่า C Sharp นะครับ ก็จะมีกลุ่มคำสั่งต่างๆ ที่เป็นพื้นฐานการใช้งานที่มีลักษณะคล้ายๆกัน เช่น การสร้างเงื่อนไขนะครับ การสร้างการวนรอบนะครับ การสร้างการวนรอบแบบสามารถที่จะกำหนดจำนวนครั้งได้นะครับ หรือว่าในส่วนของการสร้างเงื่อนไขที่สามารถที่จะ select นะครับ หรือว่าเลือกเงื่อนไขต่างๆ แยกย่อยลงไปได้อีกนะครับ Dark Basic ก็เช่นเดียวกันครับ ก็มีการพัฒนาคำสั่งพื้นฐานต่างๆ ขึ้นมานะครับ ภายใน Game Engine เพื่อที่จะ ให้เรานะครับสามารถที่จะเลือกใช้โครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ที่มีอยู่ในการพัฒนาโปรแกรมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเขียนโปรแกรมแบบ Structure Programming โดยทั่วไปนะครับ ซึ่งก็ ถ้าใครมีพื้นฐานภาษา C นะครับ ก็สามารถที่จะเรียนรู้ภาษา Dark Basic นะครับได้อย่างง่ายดาย อย่างนี้ครับเรามาเรียนรู้ในเรื่องของกลุ่มคำสั่งนะครับ หรือว่าคำสั่งที่มีอยู่ใน Core Command นะครับ คำสั่งสำหรับการ include นะครับ Dark Basic ก็มีคำสั่งสำหรับการ include เช่นเดียวกัน include ในที่นี้นะครับ สามารถที่จะเขียนโปรแกรมย่อยๆ ออกเป็นหลาย ๆ ไฟล์นะครับ และใช้คำสั่ง include เพื่อที่จะดึงเอานะครับคำสั่งที่มีอยู่ในไฟล์ต่างๆ เข้ามาประมวลผลร่วมกัน ก็สามารถที่จะทำได้จากคำสั่ง include นะครับ ซึ่งการ include ใน Dark Basic ครับก็จะมีเครื่องหมาย sharp นำหน้าแล้วก็ตามด้วยการ include นะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อของไฟล์นั่นเองนะครับนี่ก็คือรูปแบบของการ include นะครับก็จะเหมือนกับการ include เอา library ต่างๆของภาษา C เข้ามานั่นเองนะครับ rem นะครับ rem ก็จะเป็นการเขียนคอมเมนต์ต่างๆนะครับคอมเมนต์ในที่นี้ตัว compiler ก็จะไม่นำเอา นะครับข้อความที่อยู่ในคอมเมนต์ไปประมวลผลนั่นเองก็คือจะข้ามคอมเมนต์ส่วนนี้ไปนะครับคอมเมนต์ในที่นี้ก็จะมีประโยชน์ในกรณีที่เรามีการพัฒนาโครงสร้างของเกมขึ้นมานะครับอาจจะมีการเขียนโปรแกรมในหลายๆวันแล้วเราต้องการที่จะ คอมเมนต์ในส่วนต่างๆนะครับว่า ส่วนประกอบหรือว่าคำสั่งต่างๆที่อยู่ในบรรทัดนี้นั้นนะครับ วันนี้เราได้ทำการพัฒนาไปถึงส่วนไหนหรือว่าบรรทัดนี้คำสั่งในช่วงนี้ชุดนี้นะครับมีการทำงานอย่างไรนั่นเองโดยที่การเขียนคอมเมนต์ก็จะเหมือนกับลักษณะของการ เขียนข้อความเขียนโน้ตโดยย่อๆทั่วๆไปนะครับเพื่อที่จะ ใช้สำหรับการบันทึกความจำนั่นเองนะครับเวลาที่เรามาพัฒนาโปรแกรมวันหลังนะครับเราก็สามารถที่จะจำในส่วนของเราได้มีการเขียนคอมเมนต์ไว้ได้นั่นเองนะครับโดยใช้การ rem นะครับนำหน้าแล้วก็สามารถที่จะเขียนคอมเมนต์ได้เลยทันที นะครับหรือสามารถจะเขียนคอมเมนต์ในลักษณะของชุดนะครับ เป็นบล็อกบล็อกก็ได้นะครับก็คือการเริ่มคอมเมนต์ start แล้วก็คอมเมนต์ end นะครับโดยการใช้ rem start แล้วก็ rem end นะครับ ครับ Dark Basic ก็จะมีกลุ่มคำสั่งที่เกี่ยวกับการจัดการนะครับในเรื่องของอัตราของการ refresh ก็คือการ sync นั่นเองนะครับโดยที่การเปิดระบบ sync ให้ทำงานนะครับก็จะมีคำสั่ง sync on นะครับ sync on ก็จะเป็นการเปิดอัตราการ refresh นะครับซึ่งสามารถที่จะกำหนดอัตราความถี่การ refresh ได้นั่นเองนะครับสามารถจะกำหนดได้ตามความต้องการของเรานะครับโดยการเปิดระบบการทำงาน sync นะครับโดยการใช้คำสั่ง sync on นะครับเราสามารถที่จะยกเลิกได้เช่นเดียวกันครับ Dark Basic ก็มีการพัฒนาคำสั่ง sync off มาให้เราใช้งานนั่นเอง sync rate นะครับก็คือการกำหนดอัตราความถี่ในการ refresh นะครับสามารถที่จะกำหนดได้ยกตัวอย่างเช่น 40 เฟรมต่อวินาทีนะครับหรือว่า 50 เฟรมต่อวินาทีเราก็กำหนดไปว่า sync rate นะครับ คำสั่ง sync rate ตามด้วยอัตรา rate ก็คือเป็นตัวเลขพารามิเตอร์ที่เราต้องการจะกำหนดอาจจะกำหนดเป็น 50 60 นะครับขึ้นอยู่กับความต้องการของเรา Sync sleep นะครับก็สามารถที่จะมีการ หน่วงเวลานะครับในการที่จะเปิดการทำงานของ sync ได้นะครับ นี่ก็คือรูปแบบการทำงานของ sync เบื้องต้นนะครับโดยกลุ่มการทำงานของ sync ก็จะมี sync on sync off sync rate sync sleep sync mask นะครับ sync แล้วก็ fast sync นะครับซึ่งสามารถที่จะนำคำสั่งเหล่านี้มาทดลองในการพัฒนาเกมได้ นะครับการเคลียร์นะครับการเคลียร์ก็จะมีรูปแบบให้ใช้งานนะครับยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะมีการเคลียร์สกรีนต่างๆนะครับมีการเคลียร์หน้าจอต่างๆนะครับเปรียบเสมือนกับการเคลียร์ใน คำสั่งที่อยู่ในภาษา C โดยทั่วไปนะครับ Set cursor นะครับ ก็สามารถที่จะทำการ set cursor เพื่อที่จะสั่งให้เลื่อนไปแสดงข้อความใน พิกเซลต่างๆของจอภาพได้นะครับ โดยการใช้คำสั่ง set cursor ตามด้วยตำแหน่งทางด้านแกน x และแกน y ของจอภาพนั่นเอง คำสั่ง print นะครับก็จะเหมือนกับการ print ของภาษา C นะครับ การ print ก็คือการแสดงข้อความออกไปที่จอภาพ เราอยากทำการสื่อสารกับผู้เล่นนะครับ เพื่อที่จะบอกว่าไอเทมตัวนี้นะครับ เป็นไอเทมที่เอาไว้ใช้สำหรับการเพิ่มพลังชีวิต หรือว่าการ ผ่านด่านนะครับ หรือว่าในไอเทมที่จะแสดงข้อความต่างๆ ให้กับผู้เล่นนะครับ สามารถที่ใช้คำสั่ง print ในขณะที่เกมทำการประมวลผลได้เช่นเดียวกัน Input นะครับ ก็สามารถที่จะ input ข้อความจากคีย์บอร์ดนะครับ หรืออาจจะ สร้างตัวแปรไว้ 1 ตัวแปรนะครับ แล้วให้ผู้เล่นทำการกรอกข้อความต่างๆ ลงไปใน การ input นะครับ การ input ก็จะทำการเก็บค่าเข้าไปสู่ตัวแปรนั่นเองนะครับ Dim นะครับก็จะเป็นรูปแบบของการประกาศตัวแปร หรือว่าการสร้างตัวแปรแบบ array ขึ้นมานะครับ ตัวแปร array ก็คือตัวแปรที่เป็นลักษณะของข้อมูลชุดนั่นเอง เราสามารถที่จะใช้คำสั่ง dim นะครับในการที่จะสร้าง array นะครับเพื่อที่จะเก็บข้อมูลชุดปริมาณมากๆ โดยที่จะมีประโยชน์เมื่อเราทำการ โหลดในส่วนของโมเดลต่างๆ เข้ามามากๆ หรือว่าโหลดนะครับ undim ก็คือการยกเลิกการใช้งานของ array นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะ ใช้คำสั่ง undim ตามด้วยนะครับ array ชื่อของ array นั่นเอง Dark Basic ก็จะมีกระบวนการในการทำงานแบบซ้ำๆนะครับ หรือว่าวนรอบด้วยการใช้คำสั่ง do นะครับ เพียงแค่เราพิมพ์คำสั่ง do เราก็สามารถที่จะเลือกในการที่จะสร้าง loop ขึ้นมา loop นึงเพื่อที่ให้ประมวลผลงานสักอย่างหนึ่งนะครับ และเช่นเดียวกันครับ Dark Basic ก็จะมีคำสั่งที่จะสำหรับการ exit นะครับ exit ออกจาก loop นะครับ exit ออกจาก main program นะครับ หรือว่า exit ตามความต้องการของเรานะครับ ก็จะเป็นการ exit ออกจาก loop ที่ทำงานอยู่นั่นเองนะครับ ครับก็จะเป็นคำสั่งในการประมวลผลที่มีลักษณะแบบวนรอบนะครับ โดยจะมีการทำงานที่อาจจะมีการทำงานร่วมกับคำสั่ง do นะครับ เราอาจจะใช้ do loop ในการประมวลผลแบบวนรอบ เพื่อที่จะทำงานลักษณะที่เป็นซ้ำๆนะครับ จนกว่าเงื่อนไขจะเป็นจริง เราก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้คำสั่ง do และ loop ร่วมกันทำงานได้นั่นเอง นะครับคำสั่ง end นะครับ end ก็จะเป็นการจบเงื่อนไขต่างๆนะครับ end if นะครับเพื่อที่จะจบเงื่อนไขออกไปจาก main program หรือว่าโปรแกรมหลักนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่า Dark Basic นั้นมี คำสั่งนะครับที่สามารถที่จะใช้งานได้ง่ายนะครับ เป็นลักษณะของภาษาที่เป็น Basic นะครับ ยกตัวอย่างเช่น end ก็คือจบนะครับ repeat ก็คือการวนรอบทำซ้ำนะครับ for นะครับทำงานแบบวนรอบนะครับ read อ่านข้อมูลจากคีย์บอร์ดนะครับ input อ่านข้อมูลจากการป้อน input นะครับ Dark Basic ก็จะมีรูปแบบคำสั่งที่เอาไว้ให้เราทำงานแบบ ซ่อนความซับซ้อนหรือว่าซ่อนความ การพัฒนาเกมได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีรูปแบบการใช้งานที่เป็นการสร้างเงื่อนไขนะครับ ก็คือการใช้งานแบบ if ตามด้วยเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขก็อาจจะเป็นการสร้างตัวแปรขึ้นมา แล้วก็ทำการเปรียบเทียบตัวแปรนะครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริง ก็จะให้ไปทำงานในลักษณะของคำสั่งอีกรูปแบบหนึ่งถ้าเป็นเท็จก็ให้ไปทำงานอีก รูปแบบหนึ่งนะครับ สามารถที่จะสร้างโครงสร้างแบบ if ได้นะครับ มี if else end if นะครับเพื่อที่จะจบเงื่อนไข มี repeat นะครับสำหรับการทำซ้ำ มี while นะครับเพื่อที่ทำงานลักษณะของ while loop แบบวนรอบนะครับ เราสามารถที่จะประยุกต์ใช้ในการสร้างโครงสร้าง loop แบบต่างๆนะครับ มีในส่วนของ for นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ การใช้ for โดยทั่วไป การใช้ for ก็คือการที่เราสร้างเงื่อนไขแบบที่มีการ นับได้นะครับ นับในส่วนของสร้างจำนวนนับขึ้นมา ยกอย่างเช่น เราจะโหลดโมเดลจำนวน 10 ตัว เราก็จะ for 1ถึง10 เป็นต้นนะครับ นอกจากนี้ก็มี select นะครับ ก็คือการเลือก ค่าของตัวแปรนะครับ เราจะสร้างเงื่อนไขขึ้นมาหลาย ๆ เงื่อนไข และใช้ select เป็นตัวเลือกนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะครับ มี select มี case นะครับ มี end case สำหรับการจบ case นะครับ มี end select สำหรับการจบ select มีฟังก์ชันนะครับ เพื่อที่จะสร้างฟังก์ชันขึ้นมาใช้งานเอง โดยที่สามารถที่จะ pass parameter หรือว่าส่ง parameter เข้ามาสู่ตัวฟังก์ชันได้ เช่นเดียวกับภาษาคอมพิวเตอร์อื่น ๆ นะครับ exit function ก็คือจบฟังก์ชันนะครับ ก็จะใช้คู่กับการทำงานของฟังก์ชัน end function นะครับ ก็จะเป็นการจบการทำงานของฟังก์ชันนะครับ restore นะครับ read data นะครับ save array load array นะครับ wait นะครับ ก็คือการรอการประมวลผลหรือว่ารอค่า ต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ wait key คือการรอ การกด key นะครับ ซึ่งภายใน core command เราก็สามารถที่จะศึกษารูปแบบการทำงานของแต่ละคำสั่งได้นะครับ ว่าแต่ละคำสั่งนั้นมีลักษณะของการทำงานอย่างไรนะครับกรณีที่เรามีการพัฒนาเกมแล้วเราอาจจะมีการอยากที่จะทดลองฟังก์ชันต่างๆ หรือว่าคำสั่งต่างๆ ที่มีใน Dark Basic ก็สามารถที่จะมาเปิด Help เพื่อที่จะดูว่า Dark Basic นั้นมีคำสั่งอะไรที่ให้เราใช้งานนะครับ ซึ่ง Dark Basic ก็มีคำสั่งที่เอาไว้ให้เราใช้งานครอบคลุมนะครับในทุกๆด้านของการพัฒนาเกมนะครับ ฟังก์ชันการ cos การ sin การ tan นะครับ ฟังก์ชันการทำงานที่เป็นเกี่ยวกับ queue เกี่ยวกับ array นะครับ ฟังก์ชันของการรับค่าที่เป็นในลักษณะของ string นะครับ ฟังก์ชันที่เป็น timer สำหรับการกำหนดเวลา ฟังก์ชันรับวันที่ต่างๆนะครับ ฟังก์ชันรับเวลาต่างๆ จากระบบนะครับ และในส่วนของการทำงานที่เป็น curve value ต่างๆนะครับ สามารถที่จะเลือกใช้งานได้ ซึ่งก็จะอยู่ภายใน core command ของ Dark Basic นะครับ ครับตัวอย่างต่อไปเราก็จะมาแนะนำคำสั่งนะครับ ซึ่งจะอยู่ในกลุ่มของ Text Command นะครับ เราสามารถที่จะเข้ามาดู Help ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ reference คำสั่งที่เราจะใช้งานได้นะครับ โดยคลิกเข้ามาที่ Help นะครับ พร้อมกับเข้าไปดูรูปแบบการทำงาน ซึ่ง Dark Basic ก็มีการทำ Help มาให้เราใช้งานที่ค่อนข้างเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็ไม่ซับซ้อนนะครับ รวมทั้งสามารถที่จะแปลข้อความจาก Help นะครับ เพื่อที่จะเข้าใจความหมายของแต่ละคำสั่ง รวมทั้งไวยากรณ์ที่จะทำให้คำสั่งนั้นทำงานได้นะครับ เพื่อให้ เรานั้นสามารถที่จะพัฒนาเกมได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับ ขอบคุณครับ